ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกเดินทางนะคะ ไป พะเยา <laughs> เสียงดังฟังชัดมากไปพะเยากับน่านนะ จริงๆ คือเราก็คือจะไปน่านนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าทางพะเยาใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะพักที่พะเยาก่อน และขณะนี้นะคะ เป็นเวลา 6:14 ย้ำอีกที6โมงเย็นนะคะ ไม่ใช่6โมงเช้า เดี๋ยวก่อน ฮัลโหลออก6โมงเย็นจะไปถึงกี่โมงเอ่ยเอาโอเคสู้ๆนะคะ อย่าหลับนะ
โอเคเอาไป
โอเคค่ะ เยล้อหมุนค่ะ อันนี้พี่ออยโทรได้เลยนะแล้วเดี๋ยว
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ย เปิดไฟดีกว่า สรุปเป็นไงนะพี่ออยโทรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาบอกว่าก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเราไปถึงหลังตี
ค่ะ
2นะ เขาก็เลยบอกว่า
อืม
ให้เดินทางปลอดภัยฝนตกนิดนึง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยเช็คอินให้
อืม
24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะโรงแรมน่ารักเนอะชื่อโรงแรมอะไรนะคะ
M2 ได้แล้วค่ะ
M2 Waterside นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูละกันว่าเป็นยังไง ก็ตอนแรกเราก็กะจะแบบไปถึงโรงแรมแล้วก็จะเดินพา walk through นะคะ
เออใช่
ตอนนี้ walk through
กวานพะเยา
ใช่กว๊านพะเยาใดๆอะไรเงี้ยถนนคนเดินตอนนี้นะคะ เมื่อเราไปถึงอย่าว่าแต่คนเดินเลยค่ะหมาสักตัวไม่รู้จะมีไหมนะคะ เดี๋ยวรอดูกี่โมงนะ3 ตี 3 กรุบนะคะอ่ะสู้เขา
สาม จริงๆไปถึงจริงๆก็อาจจะได้หมอกตอนเช้าพอดีนะ
เออหมอกตอนเช้าค่ะ แล้วก็เริ่มทริปแบบว่าตะเข็บแรกอะตะเข็บแรก run นะคะ คือนึกออกว่าไม่ได้นอนแล้วตะเข็บแรกก็ run ไปเรื่อยๆ เหมือนกระดุมเม็ดแรกแบบว่าติดผิดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น schedule เลื่อนหมดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันไม่รู้ยังไงเนาะโอเคค่ะ คนจริงต้องแวะซื้อแมคโดนัลล์ <laughs> หิว ได้ไหมเข้าได้ไหม
มันของปตทเปล่า เดี๋ยวนะ
เลี้ยวเลี้ยวไปก่อนเออมันเป็นของปตทแต่เลี้ยวไปเถอะเดี๋ยวจะเลยน้องว่ามันมีทางเชื่อมนะ
เอาเหรอ เอาเหรอ เหมือน community mall เหรอ
เหมือนมีความแบบว่าพารากอนสยามเซ็นเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ได้มา มีอินเทอร์เน็ต
อยู่นู่นอยู่นู่น
ใช่แล้วก็มีบิ๊กซี
อะไร นี่เราไม่ได้กดเงินกันเลยนะ ไม่มีเงินสดสักแดงเลยนะ
อ้อยมีมี
กินอะไรดีคะ อุ๊ย กินไก่นะกินนะอุ๊ยเฟรนช์ฟรายก็น่ากิน นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ สะบักสะบอมมากตายังลืมไม่เท่ากันเลยค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาตี 3:52ค่ะ แล้วเราก็ถึงที่กว๊านพะเยาแล้ว เยวกันไหวไหม
เย
อ๋อ ยังเสียงแบบว่า
้
<laughs> ดิฉันก็หลับแบบว่า <laughs> หลับงงๆเลยอ่ะ เออ พูดอะไรดีอ่ะ <laughs> งงมากนะ ก็ ตอนแรกก็มีความแบบว่าแอบแบบโอ๊ยแอบน่าเสียดายพอระหว่างทางที่มาในวันนี้ มันก็คือเป็นทางที่แบบว่า ตรงๆยาวๆ มีขึ้นเขามีอย่างนั้นอย่างนี้ ก็คิดว่าถ้ามากลางวันน่าจะสวยมากอะไรเงี้ย แต่ก็คิดไปคิดมาไม่หรอก ถึงออกกลางวันก็มาถึงดึกอยู่ดี
อ๋ออยู่ที่ ถึงแล้ว
อ๋อถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ถึงแล้วค่ะ เหมือนจะมีหมอกกรุบๆด้วยนะอ่ะไปเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปแล้วนะคะ
อ้าว นี่เลยถึงโรงแรมแล้วค่ะ อันนี้ลานจอด เอาของโหลดออกมาเรียบร้อยโหลดคำว่าโหลดด้วยโหลดออกมาเรียบร้อยแล้วนี้ค่ะ โอ้โห ดูสิวางของกันเรียบร้อยมากเลยค่ะ แบบว่า กระเป๋ามี3ใบสัมภาระ ต่างๆทำอย่างก็จะมาอยู่แบบประมาณแบบว่า2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆเราก็คือจะมา <laughs> อยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเข้าห้องกันแล้วนะคะ ห้อง507เดี๋ยวเราเข้าห้องกันเลยค่ะ เปิดไฟนิดนึง มาแล้ว โอ้ นี่ห้อง Family Room นะคะ มี2เตียง อ่ะ ซูมให้ดูนิดนึง อุ้ยห้องน้ำดีมาก ห้องน้ำเลยค่ะ ห้องน้ำใหญ่มาก อิสไฮไลท์พูดเสียงดังมาก นี่นะคะ โอเค ทำห้องน้ำเล็กกว่านี้นิดนึงให้ห้องกว้างกว่านี้หน่อยได้นะ <laughs> จริงๆ โห ห้องน้ำแบบนอนเพิ่มได้อีก 2-3 คนเลยอะ ปลั๊กไฟมีหลายจุดมากจ้า อันนี้ก็คือสะใจ ตรงเตียงซิงเกิลนะคะ ก็มี2สล็อตใช่ปะ แล้วก็ตรง เตียง double ก็มีอีก2 ตรงนี้ก็มีอีก ตรงข้างโซฟาก็มีอีก นี่ค่ะ แล้วตรง pantry ก็มีอีก ปลั๊กเยอะมากจริงๆ ก็ไม่ต้องกลัวเลย
ค่ะพอดีอยากจะขอเตารีดหน่อยค่ะ
ใช่เพราะ ชุดยับเยินซีมาก
ใช่ค่ะเอาที่รีดด้วยค่ะ
2,100 โอเค
เอาตอนนี้เลยใช่ไหมพี่จี
เอาตอนนี้เลยค่ะ
เอาตอนนี้เลยได้ไหมคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้6 โมง
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ใช้6 โมง นี่โรงแรมนี้ดีอ่ะ อุ้ยคิ้วหายโปรดอภัยความคิ้วหาย โรงแรมนี้ดีมากเลยค่ะ ปิดไว้ ปิดไว้ <laughs> โรงแรมนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบกี่โมงอะพี่ออยกำลังจะตี 5แล้ว
ตอนนี้ตี 4:30
ตี 4:30นะ แต่ทีนี้เนี่ยก็คือ อาหารเช้าเขาเริ่ม6:30ใช่ปะ
อืม
ก็ชุดที่เราเอามาเนี่ย คือมันใส่ออกไปหาใครไม่ได้แล้วมันยับไม่ไหวอะไรอย่างงี้เว้ย ก็ขอ เตารีดเขา เขาบอกเดี๋ยวเขาเอาขึ้นมาให้เลย น่ารักที่สุดเลย อันนี้เซอร์ไพรส์จริง ค่ะ ข้าวของเราก็เหมือนมาเรา2อาทิตย์เนาะ จริงๆแล้วก็คือเราจะอยู่กี่ชั่วโมงพี่ออย
จริงๆเราเพื่อความมาถึงเวลานี้อะ
ได้ถึงเวลานี้
เราต้องเช็คต้องเช็คเอาท์ตอนเที่ยง
ใช่เขาให้ late สุดไม่เกินบ่ายโมง
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ดิฉันก็ต้อง unpack อยู่ดีจ้า เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาเสื้อผ้าออกมารีด
อืม
หิวไหมพี่
จริงๆก็นิดหน่อยถ้ากินมาม่าก็น่าจะอร่อยนะอุ้ยมาแล้วมาไหม
มาแล้วมาแล้ว แป๊บนึงนะคะ ข้าว ไม่ดีใส่แมสก่อน โทษนะคะ เอ้ยโทษนะคะว่ะแป๊บนึงนะคะแก
เขามา
ลวน ใครคะ
เอ้าดูสิ
อ๋อตอรี่ตอรี่ตอรี่ ดีค่ะ อันนี้คืนกลางวันได้แล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ไวมากเลยจีจี้
ใช่มาก
ตั้งแต่ที่บอกนี่ไม่ถึง5 นาทีเลยนะ
ได้เตารีดแล้วได้เตารีดแล้วจริงไม่ถึง5 นาทีเลย แล้วเราเป็นเฮอร์คิวลิสหรือไงวะ
เออใช่จีจี้ยกแบบเบามาก
ถือของ ง่วงแล้วอะนอนตรงนี้เลยไหม ทุกคนอันนี้วิวหมอกจากในห้องนะคะ สวยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูจากที่เขากินอาหารเช้ากัน ขณะนี้เป็นเวลา 6:30 เดี๋ยวเราจะ รีบอย่าใช้คำว่ารีบตื่นเลย รีบไม่ยอมนอน <laughs> เพื่อจะไปกิน breakfast กัน แล้วก็ บนนั้นเขาบอกมีหมอกมีที่เขาเรียกมีอะไรนะ พูดไม่รู้เรื่องไม่เป็นภาษาคนแล้วไหนช่วยกันพูดสิ <laughs> ยังไงนะ
ไปดูหมอก
มีที่นั่งกินข้าวไปดูหมอกไป
ใช่แล้วก็มีแบบสแต็กสแต็ก
กวานพะเยาโอเคกูพูดได้แต่
บาร์ด้วย
keyword ละเอาไปตอนนี้สติสตัง
แล้วก็กวานพะเยาด้วย
<laughs> ปักพะเยากวานพะเยาโอเคไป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 
เอาเขามี
เราไปชั้น7กัน นี่ก็คือแบบว่า พยายามรวบรวมสติที่สุดเท่าที่รวบรวมได้แล้ว เช็คความสโลสเล กายละเอียดเนี่ยป่านนี้วิ่งทะเลหมอกแล้ว แต่กายหยาบคือ
ไปชั้นเจ็ด
ชั้นเจ็ด
ชั้น7ครับ
เขาเปิดแล้วเหรอ
6:30
เขาบอก6:30
แล้วดูเสื้อยับ
ไม่เป็นไรค่ะ เรามีไฮยีน ดูสิตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม นี่เลย โอ้โหกำลังถูม็อบเลยอะ ไข่ดาวยังไม่ทอดเลยอะ เนี่ย
มันกี่โมงแล้วอะ
อ๋อ
อีก1 นาที
อีก1 นาที
อ่ะเข้ากัน จะดูหมอกก่อนดีหรือจะดูรับประทานอาหารก่อนดี เฮ้ยหมอกดีเลิศมา นี่คืออะไรอ่ะ ทุกคนหมอก นี่ไงก็คือตรงจุดที่จากห้องนอนเราเมื่อกี้ นี่ทุกคน สวยมาก นาฬิกาปลุกกลัวไม่ได้มาดูหมอก <laughs> อยู่ที่หมอกแล้วไม่ต้องปลุกแล้ว นี่นะคะคือวิวนะ แต่ว่าพอดีว่าเมื่อกี้เรามีถ่ายตอนก่อนที่หมอกจางๆ แล้วควันจะออกไป <laughs> ใช่ปะแต่ว่านี่เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราก็เลยแบบไปถ่ายภาพนิ่งกันเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ แล้วก็หันมาตรงนี้นะคะนี่เราชอบมุมนี้ที่สุดเลยทุกคน เพราะว่ามันมีความเห็นเป็นแบบ นี่เห็นปะมันมีความเห็นเขียวๆ มันจะดูแบบ มันจะเห็นไอแบบชัดเจนอะว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันเลยละกันเนาะเพื่อจะได้นอนไม่งั้นไม่ได้นอนสักที <laughs> นะหลังจากที่เมื่อวานไลฟ์ตอนเช้า <laughs> นอกรอบแล้วหนึ่งอะไปกินข้าวกัน นี่ทุกคนก็ในฝั่งของเครื่องดื่มของเขามีน้ำผลไม้อุ้ยมีโซนสลัดนางก็จริงจังอยู่ ผลไม้นะคะ สลัด bowl ก็มีขนมปังนะคะเขามีข้าวต้มหมู แล้วก็ซุปข้าวโพด แล้วก็อาหารต่างๆ พี่ออยบอกว่าใครที่มาเช็คอินที่โรงแรมนี้นะคะ
ได้คนละแก้ว
ได้ Starbucks ฟรีคนละแก้วดีใจอะไรไปไป
เออ เพราะห้องเราห้อง family สามคน
เป็น Family นะ เป็นห้อง Family Type มีหน้าเดี๋ยวกันนะ มีหน้าเราเห็นทุกคนกินหมดเลยทำไมทุกคนชอบกินทุกคนสั่ง อันนี้เราเป็นแขกมาพักก็เราสามารถได้เครื่องดื่มได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็น complimentary
ใช่
อ๋อเหรอ ของพี่เป็นห้อง family room ก็มี guest สามท่านก็คือได้สามแก้วเลย อุ้ยเลิศอ่ะ เอาเป็นอเมริกาโน่ร้อนสองแล้วก็ช็อกโกแลตหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้นะคะ
ได้เลยค่ะ อ่ะกินข้าวค่ะ
กินอิ่มมาเดี๋ยวไปนอนจะเป็นกรดไหลย้อนไหมเนี่ยมึง
เออจริง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองชิม แน่นอนค่ะ สิ่งแรกที่เราจะกินย่อมไม่ใช่ผัก อันนี้ก็คือมักกะโรนีเนาะ
อืม
หนึบมาก นี่ไก่แฮมแล้วอร่อย
เก่งมากตักมาไม่มีแฮมเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
อ๋อเหรอ
ไม่แต่อันนี้
ทำไมล่ะพี่
<laughs>
<laughs> เอาสตาร์บัคมาแล้วอ่ะ
อืมอืม
ค่ะ แล้วช็อกโกแลตพี่ล่ะ อันนี้ ขอบคุณค่ะเฮ้ยทุกคนมันรสตรงนี้ นี่เลยค่ะ ขออนุญาต เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วนะ เราก็จะ กลับไปนอน
อืม
รอบจริง นอนแบบรอบจริง
อืม
แล้วเดี๋ยวก็เดินทางกัน
อืม
ที่ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จกันหมดแล้วนะคะ สภาพห้องกลางวันค่ะ <laughs> ดูแบบว่า ไร้วัฒนธรรมเป็นมนุษย์บาบาเรียนมาก นี่ค่ะ อันนี้วิวตอนกลางวันแสกๆจ้า เหมือนแบบอยู่พัทยาอะไรอย่างงี้เนาะ ดูดิ สวยเหมือนกันนะ ไปค่ะ โอเค เช็คเอาท์
แล้วหนักไหมโอเค
อ่ะ
หนักอยู่นะ
โอเค ได้ค่ะ
แต่โรงแรมพูดถึงก็อยู่ติดถนนเลยเนาะ
location ดีนะเราว่าเฮ้ยดูวิวดิ
เอ้ย เห็นนี่ไงเห็นกว๊านพะเยา
เห็นวันให้เราไปแล้วเราขอไปขึ้นก่อน เมื่อกี้เห็นว่าวิวสวยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูวิวกันนิดนึงก่อนออก ทิ้งท้ายโอ้โหวิวสวยมาก นี่คือมีความภูเก็ตแล้วกรุบๆนะคะ และสำหรับที่ต่อไปไม่แน่ใจคิดว่าน่าจะเป็นตลาด ก็เดี๋ยวเราจะไปทานอะไรง่ายๆกัน แล้วก็จากนั้น next station เราจะไปที่ภูลังกาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ผาช้างน้อย แล้วก็และที่พักได้ข่าวว่าน่ารักมากๆ แต่ก็ยังไม่รู้ของจริงนะว่าเป็นยังไง ก็ติดตามชมพร้อมกันค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดู EP 2 เลยค่ะ